อันนี้ก็สิเป็นเหตุการณ์ต่อจากคลิปมื้อเช้า ก็ตื่นมาประมาณ 5 โมงแลง เอาจริงๆ ฉันก็นอนจมอยู่นำเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียง ก็นึกว่าเจ้าของเข้ากะนำเขาเอาโลด ปานว่ามื้อแลงสิบ่นอนอีกเด้ฉันนะ <laughs> ลุกมาประมาณ 5 โมงแลง ก็ได้ไปหาเฮ็ดแนวอยากแนวกินเตรียมไว้ถ้าคนเฮ็ดโอเข้ากะ ก็ได้ไปเปิดไปไง่คลังสมบัติค่ะ ก็มีปลาหมึกกับกุ้งใส่กะอับครัวไว้ แล้วก็ตีนไก่ซื้อมา 30 บาท อันดับแรกก็สิมาหาล้างผักยางตางหญ้าไว้ ก็มี FC ผู้หนึ่งคอมเมนต์ว่าให้ฉันเนาะ ผักน่ะเจ้าคือล้างน้อยแท้ ล้างก็ล้างคราวเดียว น้ำก็ใส่น้อยโพด ว้าย หญิงเอ้ย ฉันสิบอกว่าต่อหน้ากล้องฉันก็ล้างซื่อเด้ หลังกล้องฉันบ่ล้าง <laughs> หยอกๆ แล้วเฮาก็สิเอาตีนไก่มาขยำเกลือล้างหลายๆ น้ำเพื่อดับคาว จากนั้นก็สิค้างหม้อใส่น้ำ ใส่คนอร์ ใส่บักขามเปียกลงไป เสร็จแล้วก็สิมาทำการหั่นตะไคร้ หั่นตะไคร้แล้วก็สิหั่นข่า หั่นข่าแล้วก็หั่นบักเขือเทศค่ะ จากนั้นก็สิตามด้วยฉีกใบบักกูด เสร็จแล้วก็สิปอกหอมแดงไว้ แล้วก็มาทำการผ่าครึ่ง แล้วก็ระลึกชาติได้ว่าบักพริกสดเฮาเบิดค่ะ ต้มยำตีนไก่มื้อนี้เฮาก็เลยใส่บักพริกแห้งเอา ก็เอาบักพริกแห้งกับกระเทียมมาตำรวมกัน จากนั้นพอแต่หม้อเดือด เฮาก็ใส่บักพริกแห้งกับกระเทียมลงไป จากนั้นก็ใส่เครื่องที่เฮาปาดเฮาหั่นไว้ว่าหั่นน่ะลงไป ก็สิปิดฝารอให้น้ำเดือดอีกจักหน่อย เสร็จแล้วก็ใส่ตีนไก่ลงไปค่ะ ก็สิทำการปิดฝาไว้อีก ก็ต้มต่อไปเกือบ 10 นาทีพู้นละ หลังจากนั้นก็สิมาทำการซอยต้นหอม ผักชีจีน หอมเปรย์เตรียมไว้ อันนี้เฮาก็สิเอาไว้ใส่ตอนท้าย และแล้ว 10 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก เฮาก็ได้มาลองซิมรสชาติเบิ่ง ส้มค่ะ เติมน้ำลงไปอีก <laughs> พอแต่เติมน้ำแล้ว เฮาก็สิมาทำการปรุงรสบัดนี้ เครื่องปรุงเฮาก็สิบ่มีอิหยังมากมาย รสดี น้ำปลา ขาดบ่ได้เลยก็คือผงนัวค่ะ หลังจากซิมรสชาติได้ที่แล้ว เฮาก็สิเอาผักยางตางหญ้าของเฮาลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดแนวกินอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผัดกะเพราทะเลพริกแห้งค่ะ ทำอาหารสองเมนูวันนี้เราจำเป็นต้องใส่พริกแห้งนะ เพราะว่าหยังว่าติ ก็เฮาบ่มีบักพริกสดแหมสู เฮาลืมซื้อ ก็อดสาอะแดปใส่ไปโลดเนาะ <laughs> แซ่บคือเก่าล่ะ หลังจากนั้นก็สิมาทำการเด็ดใบกะเพราพันปีของเฮา ใบกะเพราเอามาแต่ไสว่าติ ก็เอามาแต่สวนบ้านเฮา บ้านเฮาคือหม่องใด โรงงานค่ะ <laughs> หลังจากนั้นก็เอากระทะตั้งไฟรอให้น้ำมันเดือด ก็เอากุ้งกับปลาหมึกพันปีที่เฮาฟรีซไว้นั่นล่ะ เอาลงไปทำการลวก ก็สิลวกพอให้มันเปลี่ยนสี พอให้มันสะดุ้งส่ำนี่ล่ะหญิง เสร็จแล้วก็สิตักขึ้นพักไว้บัดทีนี้ แล้วก็ใส่กระทะใบเก่าค่ะ เฮาบ่ต้องล้างดอก หยอกๆ ล้างอยู่ ใส่น้ำมันลงไป ก็เอาบักพริกแห้งกับกระเทียมของเฮาว่าหั่นนั่นล่ะลงไปเจียว หญิงเอ้ย ฉันก็เพิ่งฮู้ว่าผัดกะเพราพริกแห้งเนี่ยมันฉุนบักคักเลยเด้ ว้าย ระหว่างผัดอยู่นี่เนาะสู ฉันจามจนเยี่ยวหยอด อย่าว่าแต่ฉันจามผู้เดียว ห้องข้างๆ ฉันจามไปสามคนสี่คนพุ้น <laughs> จากนั้นเฮาก็เอากุ้งกับปลาหมึกที่เฮาลวกไว้ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็มาทำการปรุงรสบัดนี้ ฉันก็สิใส่น้ำตาล รสดี ขาดบ่ได้เลยก็คือผงนัว แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว ตามด้วยซอสฝาเขียว แล้วก็สิเพิ่มความนัวด้วยน้ำล้างครก ปรุงรสพอดีแล้ว ก็สิทำการใส่ใบกะเพราลงไป เสร็จแล้วก็สิตบท้ายด้วยซอสหอยนางรมค่ะ จากนั้นก็ทำการคนๆ โคเล่โคเล่ให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากัน ซิมเบิ่งรสชาติแล้ว เค็ม สาดให้หนูหลังห้องกินคือเก่า <laughs> หยอกๆ ค่ะ บ่เค็มดอก แซ่บอยู่ หลังจากนั้นเฮาก็สิห่อใส่กะอับ FC หลายคนก็สิถามกะอับคือหยังว่าติ ก็คือกล่องคือภาชนะใส่นี่ล่ะหญิง แต่ว่าฉันเอิ้นกะอับ เพราะว่าหยังว่าติ มันเป็นภาษาที่โบราณมากเลย บ่ค่อยมีผู้ใดใช้กันน่ะนะ เอา ก็ฉันก็คนเฒ่าคนโบราณเนาะสู ฉันก็เลยเว้า ก็เลยใช้คำว่ากะอับมาแบบนี้ตลอดเนาะ กับข้าวของคนเข้ากะเฮ็ดโอวันอาทิตย์มื้อนี้ก็สิมีสองอย่าง ก็คือต้มยำตีนไก่เปื่อยๆ แล้วก็ผัดกะเพราทะเลค่ะ คนเฮ็ดก็เฮ็ดให้ด้วยใจ คนเฮ็ดงานเข้ากะอดหลับอดนอนเมื่อยๆ เขาได้กินอาหารที่เฮาเฮ็ด เขาก็สิได้มีแฮง คือมันสิหลับกว่าเก่าวะหญิง เพราะว่าฉันห่อข้าวให้มันหลายๆ เด้ <laughs> ก็เว้าเรื่องการล้างผักเนาะหญิง บางคนก็สิว่าฉันใส่น้ำน้อย ก็เบิ่งแล้วคือจั่งล้างมักง่ายหญิง บ่ต้องมาโฟกัสตอนล้างผักฉันดอก ให้ไปโฟกัสที่การเฮ็ดแนวกินฉันดีกว่า ฉันบอกแล้วว่าหน้ากล้องกับหลังกล้องมันบ่คือกัน ก็บ่แม่นว่าหลังกล้องล้างดีเด้ บ่ล้างเลย <laughs> หยอกๆ ล้าง อันนี้ที่นั่งหน้าบูดหน้างอนี่บ่แม่นหยังเด้ เคียดให้เขาขัดลองงอง ก็เพราะว่าหยังติ เขาหยอกแฮง เขาเอาหมอนตีก็งอน แต่ก็เคียดบ่ได้โดนดอกนี่ เขามาหยอกมาอ้อนส่ำนี่ก็เซาเคียดได้สู บ่แม่นหยังดอก ก็ฮักเขาเนาะสู อยากให้เขาเอาใจ <laughs> เอา คันบ่ฮักก็บ่เคียดบ่งอนดอก ก้อนแก้วก้อนคำนางก็สิเข้าใจจุดนี้ดี อันนี้ก็สิเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งของการใช้ชีวิตคู่ของพวกฉันสองคน ก็สิทำท่าเคียดมางองมาแงงให้เขาง้อแหน่ แต่คันเขาบ่ง้อก็เซาเอง <laughs> เวลา 6 โมงครึ่ง ไอ้ก้อนแก้วก้อนคำก็เตรียมตัวออกไปเฮ็ดงานแล้วค่ะ มื้อนี้เป็นวันทำโอของนาง นางก็สิขับไอ้สีหมอกไป โดนๆ เทื่อก็สิขับสิขี่เพิ่นแหน่ล่ะ เดี๋ยวเขาเจ้าสิหาว่าซื้อมาจอด <laughs>